สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บแก้วมังกรเพื่อนๆเก็บแก้วมังกร เฮ้ยนี่ได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่มาใส่ตะกร้า นี่ นี่อีกนี่อีกนี่อีกเอ้ย บิด ดี ได้เลยบิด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  ดี ได้แล้วหนึ่งลูก นี่ดีดีดีนี่นี่อีกลูกนี่อีกลูก นี่อีกลูกสูงต้องรีบเอาสักก่อนเห็นไหมเห็นไหมแดงด้วยแดงแจ๋เลย แดงมากเลยแดงมากเลยอีกขึ้นมาดิเห็นไหม <laughs> ลูกนี้ปีนสูง เฮ้ย โอ้ย ปีนไม่ออก อีได้แล้วได้โอ้ยร้อนมากเลยค่ะนี่เห็นไหม เก็บแก้วมังกรมานี่ เห็นไหมลูกใหญ่ ลูกแดงสวยเลย แก้วมังกรสวน นี่ลูกนี้ลูกเบ้อเร่อเลย เห็นไหม นี่สีสวย แก้วมังกร ปลอดสารพิษไม่ต้องซื้อด้วย <laughs> ที่ต้นก็ยังมีลูกเล็กๆอีกเยอะแยะเลยบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ